สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้าสำหรับคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้าเนาะตอนนี้วีก็สิพาพี่น้องย่างลงเขาแล้วก็หาทางลงเข้าเมืองจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็สิกลับบ้าน ก่อนสิไปเฮาก็ชมวิวรอบๆไปนำกันเนาะจ้าชมวิว บนภูเขาวิวติดทะเลสาบส่วนถังขาวๆใหญ่ๆนี่ก็เป็นถังเก็บน้ำดื่มน้ำใช้ของเกาะ Smögen ตั้งแต่ก่อนสมัยหลายๆปีมาวีบ่รู้ว่าเพิ่นเซาใช้ตอนใดตอนนี้ใช้น้ำอยู่กับเมืองคุ้งสามเมืองที่วีอยู่จ้า ก็ย่างชมไปนำกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องจ๋าทริปนี้วีสิขอจบทริปเกาะ Smögen ไว้ก่อนแล้วก็สิพาพี่น้องไปชมวิว อาจสิเดินป่าจ้าบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยสิกลับมาชมอีกย้านพี่น้องเบื่อเนาะจ้าเนาะส่วนใบไม้สีส้มนี่ก็ฤดูใบไม้ร่วงเพิ่นสิกลายเป็นสีส้มตอนนี้ก็กำลังแล้วสงสัยสิหมดหน้าร้อนแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> ฝนตกดีซะเหลือเกินจ้าหมากเพิ่นก็สิเป็นสีแดงสีส้มใบเป็นสีส้มก็สิงามไปอีกแบบหนึ่งค่อยสิพาพี่น้องไปชมเนาะจ้าเนาะตามฤดูกาลเพิ่นกำลังอากาศบ่ดีจ้าพี่น้องจ้าฝนตกทุกมื้อตอนนี้ก็กำลังสิตกแล้วจ้าก็สิพาพี่น้องฟ้าวๆย่างเข้าไปชมเมืองแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะบ่รู้ว่าสิไปทางใดคือกันหาทางอยู่จ้า <laughs> วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะจ้าเพิ่งเคยมาคือกันเคยย่างก็หลงหน้าหลงหลังย่างจนรู้จักทางพู้นล่ะจ้าก็บ่ได้มาเมืองเมืองอันนี้โดนแล้วบ่ได้มาเกาะ Smögen โดนแล้วแต่ก่อนมักมาออกกำลังกายแต่ว่าก็มักย่างไปตรงท่าเรือตรงที่วีว่าสิพาพี่น้องไปชมแต่ว่าก็สิพักไว้ก่อนจ้า <laughs> เดี๋ยวสิพาไปชมวิวหม้องอื่นสะพานหม้องนี้งามงามจ้าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายฝนใกล้สิตกแล้วผู้คนก็พากันย่างกลับบ้านเนาะจ้าวีก็สิย่างตามเพิ่นไปนี่ล่ะจ้าย่างตามเพิ่นไปก็บ่หลงจ้าเพราะว่าเพิ่นย่างกลับบ้านเพิ่นก็ต้องเข้าเมืองอยู่แล้วจ้า <laughs> ก็แวะอีกชมวิวไปรอบๆก่อนเพราะว่าก็บ่รู้ว่าอากาศสิดีมื้อใดหรือว่าหวีหยุดงานมื้อใดค่อยสิได้พาพี่น้องมาชมอีกเกาะที่อยู่ไกลๆที่สัญญาว่าสิพาพี่น้องไปหวีสิพาไปจ้าให้ได้หยุดงานแล้วก็ให้ได้อากาศดีก่อนช่วงนี้อากาศบ่ดีหลายจ้าเวลาแดดออกหวีก็สิฟ้าวมา ถ่าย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 ชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่ นี่ฝนก็ตก ค่ำแล้วก็คอยเบิ่งพยากรณ์อากาศว่าฝนตกบ่ก็ฟ้าวมาจ้า มื้อนี้รู้แล้วว่าฝนสิตกตอนบ่ายหวีมาตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวฝนก็สิตกแล้วจ้านี่ ครึ้มแล้ว แต่ว่าไหนๆไหนๆแล้วเราก็ ย่างชมวิวในบรรยากาศใกล้ฝนตกนำกันนี่ล่ะเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> เดี๋ยวสิพาลงไป เบิ่ง อ่าหม้องอาบน้ำแล้วก็หม้องนั่งพักผ่อนจ้า เห็นผู้สาวเพิ่นนั่ง กินลมชมวิวผ่อนคลาย <laughs> อยู่ผู้เดียวก็เลยย่างลงมา เพื่อเพิ่นเหงาเนาะจ้าเนาะ <laughs> หรือว่ามากวนก็บ่จัก <laughs> เพราะว่าสักพักหนึ่งเพิ่นสิย่างหนีจากหวีอยู่จ้า อุตส่าห์ว่ามาย่างนั่งอยู่ผู้เดียวแล้วยังนำมาอยู่เนาะสิว่าเดะเนาะ <laughs> นั่งเหงาอยู่ผู้เดียวนั่งผ่อนคลายนั่นล่ะจ้าหวีก็เว้า อ่าขำๆไปจ้า หม้องนี้ก็เป็น ท่าเรือหม้องจอดเรือของ บ้านอยู่แถวๆนี้ล่ะจ้าท่าเรือส่วนตัวเนาะจ้าอืมมีนกหนึ่งตัว <laughs> นกยังบ่ค่อยหลายแถวนี้เรือก็บ่ค่อยมาถ้ามีเรือหลายนกก็มาหลายจ้าคิดว่าสิมากินอาหารเนาะจ้ะเนาะ สิมีอาหารให้กินเดี๋ยวย่างขึ้นไป เบิ่งหม้องที่เพิ่นลง เล่นน้ำกันจ้าเล่นน้ำเสร็จก็มีเก้าอี้ให้มานั่งพักผ่อน กินลมชมวิว มีขนมปังมานั่งกิน ผ่อนคลายเวลา มากระโดดน้ำ ส่วนจุดตรงนี้ส่วนมากสิเป็น คนที่อยู่แถวๆนี้ล่ะจ้าลงมา ยามเช้ายามแลงเป็น อ่าหม้องพักผ่อนของเพิ่น ส่วนมากนักท่องเที่ยวเพิ่นสิไปอยู่หม้องไกลไกลแล้วก็หม้องที่มีคนหลายๆ ออกไปจากจุดที่หวีพาพี่น้องย่างลงมาล่ะจ้าหม้องพู้นคนค่อยสิหลาย หม้องตกปู <laughs> รีสอร์ทหลังนี้งามงามแล้วก็หินก็งามงามหวีสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่งใกล้ๆจ้า อย่าฟ้าวตกเด้อฝน <laughs> ให้จบก่อนให้จบก่อนยังบ่จบยังบ่ทันได้เข้าไปในเมืองเลยยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งบ้านเมืองของเกาะนี้ <laughs> ก็มาเออระเหยเลยลมพี่น้องเห็นคนอยู่ฝั่งพู้นบ่จ้าเพิ่นมาตากแดดอาบน้ำ หม้องนี้ก็สิพาไปคือกันจ้าบ่ไกลดอกจ้าอยู่ฮุนเนบู เคยไปตั้งกล้องออกกำลังกายอยู่จ้าเฮ็ดคลิป <laughs> ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปออกกำลังกายก็ไปชมคลิปเก่าได้เลยจ้า สวยเด้อจ้าถังเก็บน้ำสมัยก่อนตั้งอยู่บนเขา สูงเด้อจ้านั่นว่าสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งใกล้ๆแต่ว่าพักไว้ก่อนจ้าตอนนี้ก็ย่างหลายซะเหลือเกินทริปนี้ก็บ่แม่นเบาๆทริปขึ้นเขา <laughs> หัวเข่าสิเสื่อมไปหน้าหรือจะหายหรือจะหายไปเลยก็ย่างบ่ได้ก็บ่จักเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> แต่ว่าก็ดีขึ้นหลายแล้วจ้า ดีขึ้นหลาย มีความสุขหลายที่ย่างได้ส่ำนี้ตอนที่มันเจ็บหลายๆอะย่างก็มันมีความรู้สึกว่าแบบปี๊ดอยู่หม้องข้อเข่าหม้องตรงข้อพับน่ะจ้าตอนนี้ก็เจ็บบ่หลายก็เลยแบบว่าอารมณ์ดีขึ้นมีความสุขขึ้นที่ได้ย่างออกกำลังกายได้ทำในสิ่งที่รักหวีมักย่างเนาะจ้ามักออกกำลังกายอยู่ดีๆก็สิบอกว่าเจ็บย่างบ่ได้บ่ให้กันเฮ็ดในสิ่งที่รักนี่ก็อืมทำใจอยู่โดนเติบตอนนี้ก็สบายใจย่างได้พาพี่น้องชมวิวไปส่วนตัวก็มักนำน่ะจ้ามันมีความสุขน่ะจ้าได้ออกกำลังกายกับธรรมชาติเอ่อบ้านหลังขาวๆที่จะย่างตรงลงไปนี่หวีก็เพิ่งเห็นคือกันจ้าคือบอกจ้ะเพิ่งพาพี่น้องมาชมไปนำกันนี่ก็คล้ายโฮมสเตย์อะจ้าเป็นที่พักแบบกันเองอาจจะเอาผ้าปูที่นอนหมอนผ้าห่มแบบนี้มาเองก็บ่ต้องเสียเงินแต่ว่าก็มีให้เช่าเนาะจ้าเจ้าของคือโฮมสเตย์อะจ้าต้อนรับกันแบบพี่น้องอยู่กันแบบอบอุ่นเนาะจ้าเนาะกำลังย่างไปชมสวนสาธารณะจ้าสวนสาธารณะร่มรื่นก็หวีถ่ายภาพที่มุมกว้างเพราะว่ามันมีเด็กน้อยแล้วก็มีคนอยู่หม้องนั้นก็เลยบ่อยากให้ติดเห็นชัดปานใดจ้าเสียดายเสียดายฝนกำลังสิตกก็เลยครึ้มๆแต่ว่าธรรมชาติก็ยังสวยงามคือเก่าแหละสำหรับหวีอ่าฝนปรอยๆแล้วจ้าพี่น้องจ้าหันกลับหันกลับ <laughs> เห็นบ่จ้าตรงถังที่เก็บน้ำคิดเบิ่งว่าที่หวีขึ้นไปพาพี่น้องชมอยู่บนเขาแล้วก็ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอย่างชัดมันก็ไกลเติบอยู่เดะจ้านี่กว่าจะมาถึงหม้องนี้มันเป็นเขาอีกลูกหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋า ก็สิฟ้าวๆฟ้าวๆย่างแล้วจ้ะ <laughs> ปล่อยมาหน่อยหนึ่งแล้วอย่าฟ้าวตกอย่าฟ้าวตกอีกจักหน่อยหนึ่ง อืมตกแล้วจ้า แต่บ่ตกแรงบ่เป็นหยังจ้ากำลังเย็นสบาย ย่างจากเขาลงมาก็ ไกลเติบแล้วก็หนักเติบเหงื่อออก พอฝนกำลังสิตกก็เย็นชื่นฉ่ำอยู่คือกันจ้า ส่วนหม้องตึกนี่เป็นโรงแรมเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเป็นโรงแรมสี่ดาวจ้า โรงแรมชื่อว่า Havsbadet คนมาพักหลายหลายที่พักดี อาหารเช้าอร่อย เคยมาประชุมตอนที่เฮ็ดงานอยู่ โรงงานปลากระป๋องหัวหน้าเพิ่นเคยมาเช่าแล้วก็มาประชุมอยู่นี่จ้าก็เลยได้เห็นภายในหน่อยหนึ่ง แต่ตอนนี้หวีก็ บ่มีโอกาสได้พาพี่น้องเข้าไปชมภายในจ้าบ่ได้พัก <laughs> บ่มีทรัพย์จ้า <laughs> ถ้าสิไปขอถ่ายซื่อมันก็จั่งใดเนาะก็บ่บ่แน่คือกันอาจจะบ่แน่ เพิ่นอาจสิให้ถ่ายก็ได้โปรโมต รีวิวโรงแรมให้เพิ่นเนาะจ้าเนาะ โรงแรมที่พักสี่ดาว ชื่อเสียงดังจ้า อยู่ในนั้นก็สิมีห้องประชุมมีสปา มีที่ว่ายน้ำมีที่ออกกำลังกาย ก็ บริการดีอาหารอร่อย ตอนที่มาประชุมก็ได้ กินอาหารเช้าได้กินอาหารเที่ยงแล้วก็ มีเพิ่นก็สิมีกิจกรรมต่างๆ มักจ้ามีอ่าโรงยิมมีห้องออกกำลังกายมีซาวนามีสปา มีทุกอย่างอะจ้าสรุปแล้ว <laughs> ก็ชมภายภายนอกนี่ล่ะเนาะจ้าเนาะเข้าไปข้างในบ่ได้ก็ได้อีกอย่างฝนก็สิตกหวีก็สิฟ้าวกลับบ้านนำ รอบๆนี่ก็สวยภายในก็สวยจ้า ถ้าผู้ใดมา Smögen ก็มาพักเด้อจ้า ราคาอยู่กับประมาณ สองพัน ขึ้นไป สองพัน โครนน่ะจ้าก็สิประมาณเจ็ด หกเจ็ดพันบาทจ้าต่อคืน ใบไม้นี่ก็สวย มักจอด <laughs> เอ่อส่วนตึกนี้ก็เป็น โรงแรมคือกันจ้า นี่ก็บ่รู้ก็เพิ่งเคยเห็นคือกันบ่ได้หาข้อมูลหยังมาเลย <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้า ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มารับชมสวัสดีจ้าบ๊ายบาย